รสดี ผลิตภัณฑ์ปรุงอาหารของบริษัท อายิโนะโมะโต๊ะ ประเทศไทย จำกัด ประกาศแต่งตั้ง เจมมี่ เจมส์ ศิลปินไอดอลขวัญใจ Gen Z เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ เพื่อปรับภาพลักษณ์แบรนด์ และตอกย้ำความเป็นผู้นำตลาดเครื่องปรุงรสด้วยแคมเปญ ทำวันนี้ให้มีรสชาติ Have a Nice Cook ที่มุ่งเจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ ให้การทำอาหารเป็นเรื่องสนุก และเป็นไลฟ์สไตล์ที่เข้าถึงได้ โดยพร้อมกันนี้ยังได้เปิดตัวกิจกรรมสุดชิค รสดี Let เธอลอง The Cooking Lifestyle Space ณ Table of Contents บรรทัดทอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้คนทุกรุ่นได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมลองทำอาหาร ลองชิมเมนูพิเศษ และถ่ายรูปในพื้นที่แบบ Interactive Art Space เพื่อสร้างประสบการณ์และสีสันใหม่ๆให้กับตลาดเครื่องปรุงรสในช่วงปลายปี
ของกลุ่มเป้าหมายของรสดีค่ะ ตอนนี้เราจะโฟกัสที่เป็น Gen Z หรือว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะคะ เนื่องจากกลุ่มนี้มีศักยภาพในการเติบโตค่อนข้างสูง แล้วก็มีกำลังการซื้อที่ค่อนข้างสูงค่ะ แล้วก็ในกลุ่มนี้ค่ะ คือเรามองว่ามีเอ่อเขามี insight ถ้าเขาชอบ product ตัวไหนอะค่ะ แล้วถ้าถูกใจเขาอะค่ะ เขายินดีที่จะจ่าย ดังนั้นนะคะเอ่อ สิ่งที่เราอยากจะโฟกัสในกลุ่มนี้ค่ะ เนื่องจากเขาเอ่อมองหา Product ที่ไม่ใช่แค่ตอบโจทย์ในเรื่องของฟังก์ชันนะคะ แต่ว่าในเรื่องของ emotion หรือว่าคุณค่าที่ให้เขาได้รับประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ พฤติกรรมของ Gen Z นะคะ ในในอดีตเนี่ยเขาอาจจะเคยลองแค่ตัวแบบพวก ผงปรุงรสทั่วไปเนาะหรือว่าเป็นพวกแบบเอ่อ seasoning ทั่วไป แต่ว่าในปัจจุบันนะเขาต้องการความสะดวกสบายมากขึ้น ซึ่งรสดีเราอะค่ะก็มีการออกสินค้าต่างๆ ที่ตอบโจทย์กับผู้บริโภคกลุ่ม Gen Z มากขึ้น อย่างเช่นรสดีก้อนหม่าล่าอย่างเงี้ยค่ะทนคตสึที่เป็นที่นิยมในกลุ่ม Gen Z ค่ะ คุณเจมมี่เจมส์คืออย่างแรกเลย คุณเจมมี่เจมส์ตรงตรงปกของเราทุกอย่างเนาะเนื่องจากเขาเป็นคนที่มีความฝันมี passion ในการที่ทำอาหาร แล้วก็ได้ลงมือทำจริง ๆ ออกมาเป็นร้านอาหารทะเลใจของเขานะคะ แล้วก็เรามีความเชื่อที่ค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกันที่ว่าการทำอาหารคือการส่งต่อคุณค่าแล้วก็ส่งต่อประสบการณ์ความรู้สึกดีๆ จากคนทำไปสู่คนทานค่ะเรามองว่าคุณเจมมี่เจมส์เนี่ยเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กลุ่ม Gen Z อะค่ะมาทำอาหารที่บ้านเองมากขึ้น เพื่อเป็นการสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ถ่ายทอดความรู้สึกดีๆ ให้เกิดขึ้นภายในตัวเองแล้วก็เผื่อแผ่ไปยังเพื่อนๆครอบครัวได้ค่ะ ของตลาดเครื่องปรุงรสในปีนี้นะคะ เรามองว่าตลาดอาจจะเติบโตประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์จากปีที่ผ่านมา สิ่งที่ทำให้ตลาดเติบโตอะค่ะ มันมาจากธุรกิจบริการร้านอาหารที่มีการ active ขึ้น โดยเฉพาะในช่วงปลายปีที่มันเป็น festive นี้นะคะ คาดว่า total ตลาดเนี่ยจะโตประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ ช่วงปลายปีนี้ค่ะด้วยแคมเปญต่างๆที่ให้ส่งเสริมทำให้คนออกไปทานข้าวข้างนอกมากขึ้นนะคะก็จะทำให้ตลาดคึกคักมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับรสดี Let เธอลองนะคะที่มาของแคมเปญนี้ค่ะคือเราอยากให้ทุกคนได้ลองประสบการณ์ใหม่ๆก็คือ Let เธอลองเรามีการมีหลายมีหลายๆ station ให้ทุกคนได้ลองนะคะเนื่องจากเราจำลองร้านอาหารขึ้นมานะคะให้ทุกคนได้มีประสบการณ์ลองทำก็คือเรามี workshop station นะคะให้ทุกท่านได้ลองลงมือด้วยตัวเองลองทานวันนี้นะคะเรามีห้าเมนูให้ทุกคนได้ลองชิมนะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะจะเป็นลองแชร์นะคะคือเราก็จะมีโซนถ่ายรูปต่างๆแล้วก็มี quiz ให้ทุกท่านได้ทำนะเพื่อที่ดูเพื่อที่จะได้ทราบว่า Product ไหนของรสดีที่สามารถตอบโจทย์ความเป็นตัวคุณได้มากที่สุด
คือต้องบอกอย่างแรกคือแบบเดี๋ยวนี้คือบางคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยการทำอาหารเป็นเรื่องยากเนาะแต่ที่จริงคือผมเชื่อว่าถ้าถ้า gen ผมแล้วกันผมว่า Gen Z อยู่เนาะประมาณว่า Y กับ C แล้วกันคือผมว่าเอาจริงผมโตมาการทำอาหารแบบไม่ไม่ได้หมายถึงว่าเราลงมือทำเองขนาดนั้นนะครับแต่ที่บ้านทำอาหารแล้วก็จะมีรสดีติดอยู่ที่บ้านตลอดอยู่แล้วนะครับผมซึ่งผมรู้สึกว่าอ่ะหลังๆอ่ะด้วยเทรนด์การที่อ่ะเขาอาจจะอยู่คอนโดเขาอาจจะนู่นนี่เด็กบางคนอาจจะไม่ทำแต่ผมเชื่อว่ายังไงก็มีคนอยากทำสิ่งที่เขาไม่ทำเพราะเขารู้สึกว่ามันยุ่งยากแต่ผมพูดจริงๆถ้าเขารู้ว่ารสดีเนี่ยสามารถทุ่นเวลาอะไรได้ทุกอย่างนะครับผมคือผมรู้สึกว่าการกลับมาทำอาหารเองอ่ะมัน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 มีคุณค่ามันมีเสน่ห์บางอย่างครับผมเราหนึ่งคือเราไม่ได้ต้องไปซื้อข้างนอกเพื่อจะเสียจำนวนเงินที่มันมากขึ้นอย่างที่สองก็คือ การที่เราได้ทำคนเดียวหรือทำกับคนที่เรารักไอ้ moment ที่เกิดขึ้นระหว่างนั้นนะครับผมมันคือสิ่งที่แบบเออมันมัน fulfill มันเติม ซึ่งถ้าถามผมว่าเออถ้าไอ้ประสบการณ์ที่เรามีแล้วเราจะเอามาแบบช่วยยังไงได้บ้างคือผมรู้สึกว่าผมจะแบ่งเป็นสองอย่างละกันก็คืออย่างแรกคือจะโชว์ให้ถึงว่าความง่ายหรือความแบบ user friendly ของรสดีมีมากขนาดไหนกับอย่างที่สองนะครับผมเราจะเห็นเลยว่าคือถ้าเราจะเอามาทำให้มันเป็นเมนูที่มันรู้สึกว่ามันต้อง expert มากขึ้นมันก็สามารถใช้รสดีได้เช่นเดียวกันครับแนะนำให้ Gen Z ยังไงบ้างเหรอครับผมก็อย่างผมสำหรับผมผมรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนหันมาทำอาหาร นะครับผมผมรู้สึกว่ามันแบบมันมันน่าจะ ทำให้ทุกคนรู้สึกดีขึ้นด้วยอะในหลายๆแง่มุมนะ
สำหรับโครงการของรสดี Let เธอลองนะคะก็คืออยากเชิญพี่ๆสื่อทุกคนนะคะแล้วก็ลูกค้าทุกท่านนะคะได้มาเยี่ยมชมตัวโปรเจกต์ของเรานะคะเนื่องจากเราตั้งใจทำมากๆแล้วก็ได้คุณเจมมี่เจมาเป็นพรีเซนเตอร์ที่จะเสริมสร้างประสบการณ์ดีๆให้กับทุกๆท่านนะคะแล้วโดยเฉพาะ Gen Z นะคะที่เขามีความเริ่มมีความสนใจในการทำอาหารที่บ้านมากขึ้นแล้วเราก็มี Product หลายๆตัวในการตอบโจทย์การทำอาหารของเขาให้ง่ายสะดวกแล้วก็เสริมสร้าง moment ดีๆให้ให้กับทุกคนค่ะรสดี Let เธอลองนะคะทำวันนี้ให้มีรสชาติเพราะว่ารสดีอยู่คู่คุณนะคะขอบคุณนะคะ
เมตานิวส์ ครบสดทุกข่าว